ไถกลบตอซัง สร้างดินยั่งยืน ฟื้นสิ่งแวดล้อม เอ ไถกลบตอซัง สร้างดินยั่งยืน ฟื้นสิ่งแวดล้อม เฮ้
รักดิน
ต้องดูแลดิน
ดินดี
ต้องมีชีวภาพ
ดินเชียงใหม่
ต้องดีกว่าเขา
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าที่เคารพ กระผมในนามของข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน หมอดินอาสา และผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด งานรณรงค์ไถกลบตอซังสร้างดินยั่งยืน ฟื้นสิ่งแวดล้อมณบ้านแม่กุ้งบกตำบลสันกลางอำเภอสันป่าตองในวันนี้ การไถกลบตอซังก็เป็นวิธีการปรับปรุงบำรุงดินที่ง่ายและก็สะดวก ซึ่งเกษตรกรสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินได้โดยตรง การไถกลบหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ดินมีโครงสร้างดินที่ดีขึ้นนะครับ เพิ่มธาตุอาหารพืช ลดต้นทุนการผลิต และผลผลิตเพิ่ม ผลผลิตพืชเพิ่มสูงขึ้นนะครับ และรวมทั้งจะช่วยลดเรื่องของปัญหา หมอกควันและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ ดังนั้นกรมพัฒนาที่ดินซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยลดละเลิกในการเผาเศษวัสดุทางการเกษตร จึงได้จัดงานรณรงค์ไถกลบตอซังสร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อมขึ้นในวันนี้นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อหนึ่งก็คือปลุกจิตสำนึกและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรทำการเกษตรโดยไม่เผาหันมาไถกลบตอซังเป็นปุ๋ยเพื่อจะปรับปรุงบำรุงดิน สอง เพื่อสาธิตวิธีการไถกลบตอซังที่ถูกต้องและเหมาะสมให้แก่เกษตรกรนำไปปฏิบัติในพื้นที่ของตนเอง สาม เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมลดหมอกควันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และภาวะโลกร้อนที่เกิดจากการเผาตอซังพืชครับ การจัดงานในวันนี้ได้ดำเนินการพร้อมกันทั่วประเทศ ห้าสิบหก จังหวัดที่มีพื้นที่เกษตรกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดการเผาหรือมีฮอตสปอตสูงนะครับ โดยมีศูนย์กลางการจัดงานที่หน้าบ้านแม่กุ้งบกหมู่ที่สี่ ตำบลสันกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ และมีการถ่ายทอดสดไปยังพื้นที่จัดงานอีก ห้าสิบห้า แห่งทั่วประเทศนะครับ ผ่านระบบ Zoom Conference Meeting และ Facebook Live นะครับ ผู้เข้าร่วมงานในวันนี้นะครับประกอบไปด้วยผู้แทนจากหน่วยงานราชการภาคเอกชนผู้นำชุมชนหมอดินอาสาและเกษตรกรณจังหวัดเชียงใหม่ ประมาณห้าร้อยรายนะครับและมีผู้ร่วมงานในพื้นที่ห้าสิบห้าแห่งทั่วประเทศรวมทั้งผู้ร่วมงานผ่านระบบ Zoom และ Facebook รวมมากกว่า สองหมื่น รายนะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับกับผมในขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านร้อยเอก ธรรมนัสพรหมเผ่าได้กรุณา กล่าวเปิดงานไถกลบตอซังสร้างดินยั่งยืน ฟื้นสิ่งแวดล้อมขอกราบเรียนเชิญครับ
ก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ นายภาดาไทยเศรษฐ์และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีครับ
คือคือมาร่วมมือกำหนดชาวลงชาวไร่นะครับตามคำสั่งของท่านรัฐมนตรีว่าการครับ
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับครับ
พี่ต๊อบ ครับ ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมาก
ท่านสามารถ สอบถามถึงสถานการณ์ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ท่านอนุชานาคาสายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินค่ะ ท่านรองอาทิตย์สุกเกษมอยู่ใน จอเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียนเชิญท่านรัฐมนตรีทักทายได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านอนุชาพี่แฮงค์นะพี่ชายสุธิรักษ์นะครับ
ในกระทรวงเรานะครับนอกจากการรณรงค์ไม่เผาแล้ว เรายังมีหน่วยงานสำคัญคือกรมฝนหลวงนะครับเมื่อสักครู่ได้ หารือกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับว่าเรามีกรมฝนหลวงฝนหลวงที่สามารถที่จะปฏิบัติการนะครับการทำให้ฝนตกนอกฤดูกาล ซึ่งจะเป็นการนะครับ ทำให้ พี เอ็ม สองจุดห้า มีปริมาณลดลง ดังนั้นวันนี้นะครับเราคิกออฟกันทั่วทั้งประเทศในการรณรงค์ไม่เผาในในแปลงนาหรือในแปลงที่พี่น้องทำภาคการเกษตร กับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานในครั้งนี้ จะเป็นมิตินะครับและนิมิตหมายอันดีที่จะ ทำให้ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะกระทรวงใดก็ตามไม่ว่าจะหน่วยงานใดก็ตามของรัฐและที่สำคัญนะครับภาคเอกชนนักวิชาการนะครับเรามีการรณรงค์พร้อมกันและมีการร่วมมือกันอย่างบูรณาการตระหนักถึงปัญหาของการเผาที่จะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพตลอดจนถึงทรัพยากรดินนะครับผมขอให้พวกเราทุกคนจงร่วมแรงร่วมใจในการรณรงค์ไถกลบตอซังสร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อมเพื่อนำมาซึ่งความมั่นคงทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศชาติต่อไป
เชิญลั่นลั่นของได้เลยครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และนี่เป็นพิธีการบนเวทีเสร็จ
ช่วงตั้งแต่เดือนเดือนที่แล้วเดือนนี้แล้วก็อีกสามเดือนข้างหน้านะครับส่วนใหญ่ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัญหาที่ทำลายนะครับระบบเศรษฐกิจ ภาคการท่องเที่ยวทำลายสุขภาพ นะครับนอกจากนั้นยังทำลายคุณภาพของดินโครงสร้างของดินนะครับแร่ธาตุที่อยู่ในพื้นดินถูกทำลายดังนั้นวันนี้เราจะคิกออฟนะทั่วประเทศไทยพร้อมกันในการรณรงค์นะครับไถกลบตอซังนะครับเพื่อฟื้นนะครับของหน้าดินนอกจากนั้นนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินท่านได้มอบนโยบายให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงทรัพย์ในการที่จะป้องกันนะครับ ในการ ทำลายหน้าดินในการเผานะครับ ที่ดินโดยเฉพาะแปลงเกษตรของพี่น้องเกษตรกร เรารณรงค์ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรในการไม่เผานะครับนั่นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับวันนี้ทั่วประเทศพร้อมกันคือผมเชื่อว่าณเวลานี้พี่น้องนะครับ คนไทยทั่วประเทศนะครับถอดบทเรียนเมื่อสองปีที่ผ่านมา ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นวิกฤตนะครับที่รัฐบาลนะครับให้ความสำคัญว่ามีผลร้ายผลเสียยังไงนะครับดังนั้นผมเชื่อมั่นว่าในปีนี้ เราจะสามารถนะครับควบคุมนะครับพร้อมกับได้รับความร่วมมือจากพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะครับแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยกัน ในเรื่องของ ความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศนะครับที่เราเรียกว่า climate change นะครับผมได้มอบหมายให้กับกระทรวงทุกกรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับน้ำมีการวางแผนการใช้น้ำตลอดทั้งปีจนถึงฤดูกาล ฤดูหน้าฝนปีหน้าว่าเราจะมีการบริหารจัดการการใช้น้ำอย่างเป็นระบบยังไง นะครับผมได้ไปนโยบายไปยังอธิบดีกรมชลประทานอธิบดีกรมฝนหลวงอธิบดีกรมพัฒนาดินนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำนอกจากนั้นก็ได้ประสานไปยังกระทรวงทรัพย์นะครับกรมน้ำกรมน้ำบาดาลในการทำมือร่วมกันนะครับในการรณรงค์ที่จะใช้น้ำนะครับให้เพียงพอต่อฤดูกาลนะครับหน้านี้ที่จะถึงนี้ครับ ก็อยากฝากถึงพี่น้องจังหวัดเชียงใหม่นะครับการแก้ปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเราถอดบทเรียนปีที่แล้วนะครับ ว่ามันเกิดปัญหาอะไรนะครับเราโชคดีที่เรามีท่านผู้ว่าไฟแรงนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านก็มาร่วมงานและให้ความสำคัญ ภาคการท่องเที่ยวเราก็จะสังเกตเห็นว่าในช่วงนะครับหลายปีที่ผ่านมา พี เอ็ม สองจุดห้า ทำลายนะครับนอกจากทำลายสุขภาพพี่น้องชาวเชียงใหม่แล้วยังทำลายภาคการท่องเที่ยวนะครับรายได้จากภาคการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ถือว่าเป็นจำนวนมหาศาลนะครับผมฝากประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ว่า น้ำในแหล่งน้ำต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่มีเพียงพอโดยเฉพาะแม่งัดน้ำเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะครับก็ได้รับประสานงานจากร่วมมือจากท่านผู้ว่าเป็นอย่างดีนะครับก็ฝากถึงพี่น้องชาวเชียงใหม่รักษาสุขภาพครับปีใหม่ใกล้จะถึงแล้วขอพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขความเจริญบุญรักษาเทวดาคุ้มครองกันทั่วๆ
ไถกลบตอซัง สร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อมเจ้า
ก้า
วันนี้อยู่เจียงใหม่ดินเจียงใหม่ต้องดีกว่าที่อื่นเจ้า
ก้า
ลด พี เอ็ม สองจุดห้า
อ่าท่าน
เชียงใหม่ไร้ฝุ่น
ปลอดฝุ่นปลอดภัย
อัดฟางสร้างรายได้ค่ะ
นั่น
ไม่เผาตอซัง
อ่า
เกษตรปลอดการเผาค่ะ
ดินคือ
พื้นฐานของชีวิต
นี่อ่า
ดินดี
ชีวิตเป็นสุข
นี่
ดินดี
ผลผลิตดี
ฉะนั้นเราต้องช่วยกัน
ดูแลดินให้สมบูรณ์
ฟางนี้ฟางดีเราไม่เผา
ดออีนอดินถ้าได้ยินแล้วจะรู้ว่าดินดีต้องมีชีวาเอ้าดินดีต้องมีชีวาเราต้องหันหน้ามาปรับปรุงดินเราต้องหันหน้ามาปรับปรุงดินร้อยเอกธรรมนัสท่านเห็นชัดแล้ววันนี้จึงเชิญน้องพี่มาปรับ
ปรุงดิน
มาปรับ
ปรุงดิน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง